ยังไม่ได้เปลี่ยนระเบิดครับ ฮึบ ตายครับแม่อยู่ขวาซะด้วย ตายหนึ่ง reload โอเคมีอีกปะมีอีก ตาย ตายอุ้ยดุเดือดซะด้วย หมดยังโอ้หมดแล้ววะของจริงปะ บอกแล้ว MPX เนี่ยมันของจริงสายลุยอ่ะสายลุย คือรัวจริงครับผมบอกเลย สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้ทางกันในเกม World War 3 กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งก็มีคนขอกันมาเนาะบอกว่าอยากให้ผมเล่นในส่วนของ SMG กันบ้างก็วันนี้จะมาเล่นในส่วนของ SMG กระบอกนี้ครับสำหรับกระบอกที่มีชื่อว่า SIG นะครับหรือว่าตามที่เรารู้จักกันน่าจะเป็น MPX ใช่ป่ะผมจำถูกใช่ไหมก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่เรียกได้ว่า อยู่ในโหมด SMG นะครับแล้วก็เป็นกระบอกสุดท้ายเป็นกระบอกที่ผมคิดว่าดีที่สุดใน SMG แล้วนะครับใน World War 3 นะตอนนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่มีอัตราการกระสุนที่ดี damage ที่ โอเคแรงสุดแล้วนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นปีหนึ่งปืนที่ดีมากๆนะครับผมโอเคซึ่งก่อนจะไปดูลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผมไป ลุยครับ Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ มาครับเลือกของเลย จริงๆก็เป็นหนึ่งปืนที่ผมยังเก็บเลเวลไม่เยอะนะเพราะว่าแบบ คือเรียกว่าเล่นติด M4 ครับ M4 นี่สนุกมากจริง ซึ่งเป็นปืนที่เรียกได้ว่า มี การลั่นกระสุนที่ค่อนข้างรัวมากๆนะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์สายลุยแต่ว่าอย่างที่บอกครับระยะไกลกระบอกนี้นะครับด้วยความเป็น SMG เนาะตามแบบเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเรื่องปกติของ SMG นะครับในระยะไกลๆเนี่ยจะเล่นลำบากมากนะครับเพราะว่า SMG อ่ะนะครับความ SMG ข้างหน้ามีคน เอาหน่อยแล้วกันเพื่อน อุ้ย ตายครับแต่ผมติดเลเซอร์มานะ ตายครับ reload ซึ่งผมขอเปลี่ยนในส่วนของ ตรงนี้ก่อนเป็นยาครับแล้วก็ติดนี่โอเค ผมเอาเป็นกระสุนมานะเพราะว่ามันค่อนข้างเปลืองกระสุนมากครับก็เลยต้องเอากระสุนมา มีคนด้วยเหรอ ตายครับ reload ผมเอากระสุนมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นยานะครับ อุ๊ย sniper เฮ้ยเพื่อน สวัสดีครับ ทับตาย <laughs> ข้างหน้ามีคนครับข้างหลังก็มีนี่หว่า ยิงก่อน สาย2มาเลยครับ สายลุยรู้จักว่า MPX สายลุย ตายปะน่ะตายอยู่โอเคฮิวก่อนอึ๊บ reload อึ๊บ มีคนปะโหมันดูเดือดจังวะตรงนี้พอยนี้ เลยเปลี่ยนเป็นกล้องมองคืน จับความร้อน ตรงนู้นมีคน แต่นึงนะเพื่อนนะ โหดูเดือดมาก reload ยิงไปก่อนโหมันนอนยิงนู้นเลยเหรอ โอเคเกิดมาที่ A1 กับเพื่อน โอ้ไม่ตายด้วยขอบคุณครับแป๊บนึงนะขอเข้าก่อน หมอเป็นปืนที่เปลืองกระสุนมากครับจริงๆปกติผมก็ไม่ค่อยเอากระสุนมานะแต่พอไปเล่นแล้วรู้สึกว่าเปลืองกระสุนจริงครับกล้องนี้มันก็นี่เป็นกล้องใหม่ที่ผมปลดมาตามเลเวลปืนก็ขอลองใช้หน่อยซึ่งถามว่าตอบโจทย์ไหมก็ตอบโจทย์นะแต่มันก็มองทำให้ทัศนียภาพในการมองก็ลำบากพอสมควรนะพอเอาอันนี้มา อ่ะโอเคอันนี้เล็งง่ายกว่านะฮะ ซึ่งมีคนถามเยอะนะว่าพี่กดอะไรกด I นะครับ ครับผมจะกด G ทำไมเนี่ยไม่ได้เอาระเบิดมาผมว่า A2 นั่นมีคนเยอะอยู่นะ ข้างหลังมีคนมาตายไม่ตายอ๋อตายนี่หว่าแต่เป็นเพื่อนยิง ไม่ใช่ผม น่าจะวิ่งลงมาจาก A2 นี่แหละ ถ้ามีคนมา ตายสวยครับ ก่อนไป ของในเกมนี้ก็ดีนะผมว่าในการแบบ มันมีจุดให้แบบเติมกระสุนเติมอะไรฟรีนะครับถ้าเกิดแบบใครแบบไม่เอาของอะไรมาก็มาเติมตรงนี้ได้นะ จริงๆจะเอาเป็นเกราะเบามาก็ได้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าบางทีบางจังหวะเราวัดกับเขาอยู่ไง แล้วเราจะเสียเปรียบครับ มีคนปะ reload อึ๊บ แต่ขวามือมีคนแน่นอนครับ ไม่ไหวไม่ไหวเยอะมาก <laughs> ปืนเรายิงไกลลำบากด้วยฮะต้องขอเอาเรียกรถได้นะแต่ว่าพยายามไม่เรียกแล้วกันเน้นปืนยิงเนาะ แต่ก็มีคนอยากดูรถถังกันปะ ใช่ไหมอยากดูปะ จะมีคนตอบผมไหมเนี่ยทำจริง <laughs> กดให้ดูแล้วกันเผื่อมีคนอยากดู แบบอาจจะได้ไปรู้ว่ามันไม่ใช่มีแค่ปืนยิงอย่างเดียวมีพวกเครื่องบงมีพวกรถถังด้วยจริงๆเครื่องบินก็มีนะเกมเนี้ย เป็นเฮลิคอปเตอร์นะโอเคเกิดมาตรงนี้เลย ตายครับ โอเค ซึ่งหลายคันผมก็ยังแบบไม่ได้ปลดอะไรมากนะเพราะว่าแบบปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่รถถังเนี่ย ไปทำอะไรอ่ะเพื่อน โป๊ะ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 เรียบร้อยครับเพลินเพลินผมบอกเลยเพลินเพลิน ปาระเบิดมาไหมอ่ะ โอ้ปาระเบิดอ่ะเพื่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอา ข้างบนมีคนเนี่ยใช่ครับ โอ้ยิงลำบากจังเลย โอ้มีคนยิงมา RPG ยิงผม ตายอยู่ ผมควรลงไปซ่อมไหม ลงดีกว่าฮะ ซ่อมไว้ก่อน ข้างบนมีคนอยู่ด้วยนะ โหยึดจุดด้วยซ่อมด้วยครับตังขึ้นรัวๆโอ้ ขึ้นบนแล้วกันขึ้นรถก่อนโอเค ตายครับ โผล่มาเพื่อนโผล่มา ยิงติดรถดิขอบคุณครับแม่คุณจริงๆ เรียบร้อย ใครบอกรถถังเกมนี้ ถึกมากฆ่าไม่ตายคุณแค่ไม่ได้หยิบ RPG มาเท่านั้นเองครับ ผมวิ่งใส่หน่อยครับมา ข้างบนเลยนี่หว่านี่เสียงอยู่โอ้ยิงกันดูเดือดมาก มันก็คนปะ สวยอยู่ โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ สวัสดีเพื่อนเอ้ามีอีกตัวเหรอเยอะจัง มันดันเข้ามา A2 ละ แล้วผมจะกดฮิวทำไมเนี่ยโอ้เข้าใจแล้วลืม โอ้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 ฮิวก่อนฮึบ หน้ามีคนปะ ตาย reload ข้างบนมีคนอีก มันดันมานี่ว่ะมันดันมานี่เดี๋ยวเอานี่ก่อนอย่าเพิ่งยิงผมโอ้ข้างหลังไงจะไปยิงข้างหน้าได้ยินเสียงนะแต่ จะยิงข้างหน้า ไม่ตายด้วยโอ้โหเยี่ยมไปเลยโอเค โอเคนัดสุดท้ายตายพอดี มีคนวิ่งมา ตายปะ สวัสดีเพื่อนผม last shot ให้แล้วกัน reload ข้างบนมีคนเห็นละ ขอเติมกระสุนก่อนนะเดี๋ยวผมไปหาข้างบนน่ะเห็นอยู่ โดดมาละ สวัสดีเพื่อน อุ๊ย ไม่ตายผมเป็น snipe ครับ <laughs> เกิดมาเพื่อน โอ้ศัตรูตายกันเพียบเลย ตาย โอ้อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยเว้ยโอเค วิ่งใส่ได้ไหม มีรถด้วยหนึ่งคัน เป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดมากตอนนี้ โอ้ คือตอนนี้ A2 นี่คือดูเดือดมากเลยครับ แต่เราต้องเอา C1 ก่อนแล้วกันเชฟผมสแกนก่อนครับมีปะน่าจะมีแหละจาก A2 น่าจะมากันอยู่2ตัวโอ้ไม่เยอะนะ ตายปะตายแล้วนี่หว่าโถย <laughs> ไปสแกนตรงนู้นอ่ะมันมาถึงนี้แล้วนี่หว่า แล้วปืนผมแบบ เล่นระยะไม่ได้เลยครับ อุ้ยมีคนยิงมาอีกโอ้ยขวาก็มีซ้ายก็มี วิ่งก่อนอึ๊บ เกือบอยู่ ข้างบนมีคนอ่ะได้ยินเสียงอยู่ สวัสดีเพื่อนโอ้มันไปโอ้มันไปใน B1 เยอะมาก อุ้ย นี่ก็เยอะจังเลยเพื่อนยาไอ้ระเบิดเนี่ยโอเค sniper เล็งมาสวัสดีครับ สักทีเถอะ ตายสวยอยู่ reload Heal ฮึบ โยนศูนย์ พร้อมผมมาพร้อมผมมาพร้อม เกิดมากับเพื่อนจะเข้า C2 เหรอเนี่ยเราต้องเล่นสถานที่อย่างเงี้ยครับ เราพอได้เปรียบอยู่แบบนี้แหละครับเย้ยตะตุยหนึ่งตัวไม่เห็นเหรอขอบคุณครับ มีเหรอเพื่อนมาดิครับอุ้ยเยอะจัด ตายหนึ่งครับ สวัสดีเพื่อนตายหนึ่งครับอ้าวโดนเพื่อนด้วยโอ้โหเยี่ยมไปเลย โอ้โหเยอะจริงๆเว้ยเฮ้ย ไปตรงๆแบบเมื่อกี้ผมว่าไม่ไหวไปอ้อมไปฝั่งดีกว่า สวัสดีเพื่อน สวยตายหนึ่ง มีอีกปะ อุ้ยไม่ตายด้วยอ่ะ ตายตัวหนึ่งครับมีอีกซ้ายมี reload ก่อน กระสุนต้องเต็มไว้ก่อนครับเพราะว่าเปลืองกระสุนมาก กระสุนโอ้ยแบตหมดอีกไม่เป็นไร สวัสดีเพื่อนตายหนึ่งสวย ตายฮะ ได้อยู่ได้อยู่ตายเกือบตายเกือบตายเกือบตายเข้าในก่อน reload
I'm out. Need ammo.
เราเยอะอยู่เราเยอะอยู่เราเยอะอยู่ มาเพื่อน ตายปะตายแล้วตายแล้วตายแล้วสวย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  โอเคยึด C2 ได้แล้วใช่ไหมเยี่ยมครับ เติมศูนย์ก่อนเลยครับอย่างแรก บอกแล้วว่าเป็นพวก SMG อ่ะจะเปลืองกระสุนมากนะครับเพราะว่าการยิงคนตายแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะว่าต้องใช้กระสุนค่อนข้างเยอะดังนั้นผมเลยพกกระสุนไว้ครับ สวัสดีเพื่อนอู้ไม่ตายเหรอนะ ไม่ตายแล้วก็ไม่ต้องไปฮิวเล็งรอเลยครับ ตายหนึ่งครับโดนเพื่อนได้ยังไงวะ <laughs> โดนเยอะซะด้วย เพื่อนดันเพื่อนดันเพื่อนดันระเบิดเยอะจังวะ โอเคสวยมันมาจาก B1 แหละโอเคสวัสดีเพื่อนสวย reload เดี๋ยวฮิวก่อน ฮึบ มาแล้ว missile มาแล้ว missile ลงแล้วครับก็เอาลงหน่อยสัก C1 นี่แหละครับกดไปเลยจ้า เฮลิคอปเตอร์ oh my god โอ้บินต่ำจัดแล้วก็อ้าวลงไม้พังเล่นเยี่ยม ผมไปลุยที่ C1 เอาเพื่อนยิงผมทำไมผมก็ตกใจ <laughs> โดนบ้างไหมเนี่ย อ้าววันนี้อะไรเนี่ยโอ้เพื่อนขอบคุณ สวยยิงต่อเพื่อนอีกแล้วไปเลยครับ โอ้โหเพื่อนโอ้โหเพื่อนฆ่าเพื่อนตัวเองหมดเลย ที่ A1 เอ้ยที่ C A1 ใช่ โอเคข้างหน้าครับมันจะดัน สวย reload อึ๊บ
Need ammo.
สวัสดีเพื่อน โอ้โหยืนอยู่ตรงนู้นเลย แต่เดี๋ยวแต้มที่เราชนะแน่นอนนะครับ 4,000 ต่อ 2,400 ยังไงก็ชนะ หาตัวก่อน โอ้ ตายเพื่อน มีอีกป่ะหมดแล้วเหรอตัวเดียว โอเคเรียบร้อยหมดแล้วมีตัวเดียว ระยะไกลตรงนู้น โอ้ยเพื่อนโอ้ย ขึ้นหน่อยได้ไหมเฮ้ยหล่อเท่เรียบร้อย อีกสักเกมมาแล้วกันเดี๋ยวไปเปลี่ยนกล้องด้วย <laughs> เฮ้ยแต่มันจริงคือวิธีการเล่นจะต่างจากพวกแอสเซลเลยเพราะว่ามันจะสู้ได้อีกแบบหนึ่งเลยนะครับแต่ก็สนุกกว่านะครับเน้นสายลุย SMG ตอบโจทย์เอ้ย best squad ด้วยนะครับทุกทีอุ้ยเข้าเกมมาใหม่เขายึดไป2แล้วกว่าแต้มแล้วโอเค โอเคกล้องมองง่ายขึ้นแล้วฮะมันอยู่ C1 C2 เนาะ A ก็ยึดอยู่นี่หว่าเฮ้ย B2 ก็มี <laughs> มันจะไปไหนดีครับ ที่ยิงเยอะเหลือเกิน68 damage เพื่อน โอเคยิงมาก่อน เคลียร์ไหม ผมว่าระเบิดมาดีกว่ายังไม่ได้เปลี่ยนระเบิดครับ ฮึบ ตายครับแม่อยู่ขวาซะด้วย ตายหนึ่ง reload โอเค ไม่ได้เอาอันนี้มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงนี่ก่อน ไม่ได้เปลี่ยนเป็นยา มีอีกปะมีอีก ตาย ตายอุ้ยดุเดือดซะด้วย หมดยังโอ้หมดแล้ววะของจริงปะ บอกแล้ว MPX นี่มันของจริงสายลุยอ่ะสายลุยคือรัวจริงครับผมบอกเลย เดี๋ยวผมเรียกรถไปลุยดีกว่าแล้วเราก็ไปนอนตรง B2 เพลินๆ ฮ่าสวัสดีครับทุกๆคน ว่าไงอ่ะเพื่อนเพลินไหมเรา กดให้หมดเลยครับ หัวแตกครับผม บอกเลยว่ายิงเพลินๆ เอาอะไร <laughs> อยู่ข้างบนเหรอเอ้าอ้าวโดนไอ้นี่ยิงไม่เป็นไรสบายใจครับยิงไปเยอะอยู่มีคนมาแล้วครับ กดไปก่อน reload โหเพื่อน ตาย สวยอยู่ มีตัวอยู่ข้างหน้า อู้ได้ตัวหนึ่งกลับก่อนกลับก่อนอู้กลับไม่ทัน ตาย reload มีอีกนะ อุ้ยศัตรูหรือเปล่าน่ะ ใช่เพื่อนเฮ้ย reload สไลด์มาเลยครับผมอุ้ยของเพื่อนเรานี่หว่า สวัสดีเพื่อน เห็นแค่ขาก็ยิงได้ตายไป2ครับโอเค อ้าว B2 มีแค่2ตัวเหรอโอเคครับ เยี่ยมครับมาฮ่าแม่มายึดซะชิวเลย A2 โดน C1 โดน อ่ะ C1 ครับเอาของไป สักตุ้มไหมเอ้ย49ดำ1ฮิตอุ้ย2ตาย2ตัวโอ้โหบึ้มบั้มบึ้มบึ้มบั้ม3ตัว เกมนี้เล่นอย่างขึ้นเลยทุกคน <laughs> เกมนี้เล่นอย่างขึ้นเลย ชิวๆครับโดน enemy hit อีกโอ้มีรถโดนด้วยนะ มีรถโดนด้วยโอ้โหโอ้โหโดนเพื่อนแล้วเริ่มโดนเพื่อนแล้วเริ่มโดนเพื่อนนะดูจากแต้มฮะเริ่มโดนเพื่อนด้วย ยึดอยู่เรื่อยๆครับชิวๆ สวัสดีเพื่อน reload ฮิวก่อนอึ๊บ ขึ้นบนฮะ จะได้เปรียบเหรอวะมุมนี้เพราะเราเล่นปืนอย่างนี้นะ ไม่ไหว <laughs> ระยะนี้ไม่ไหวจริงๆครับต้องเข้าใส่ต้องเข้าใส่อย่างเดียวโอ้ ได้อยู่ เกือบตายฮิวก่อนฮึบ ตายสวย โอ้เยอะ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 โอ้โหเยอะจ้ะ แล้วเราก็เรียกของไปลงเลยครับชิวๆ ไม่ต้องเอาตัวไปเสี่ยงฮะ สวัสดีเพื่อน โอ้เพลินเพลิน เพลินเพลิน หนึ่งนะครับ โยนสุดแล้วก่อน โอ้เฮือเพลินเพลินแต่โดนรถถังก็ไม่เพลินเหมือนกันขอบคุณมากที่มาส่งเพื่อนเดี๋ยวผมมาจัดการมันเอง สวัสดีเพื่อน <laughs> โอ้มีเหรอ ศัตรูเพียบเลย ตายตัวหนึ่งโอ้โหเยอะมากโอ้โหดูจากในแมปอุ้ย มีขวาอีกเหรอ เออยิงผมหรือเปล่าเมื่อกี้เอ้ยมีอีกวะน่ะ ถ้าจะมีอีกวะ ลุยกันครับมีครับมีเสียงปืนดังปั้งขนาดนั้น ว่าไงอะเรา โอเค สวยครับ ฮ่ามาเอา A2 แล้วเพื่อนผมมาแล้วอุ้ยเยอะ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 เลยล่ะ โอเคลงมาก่อน โอ้เยอะจังเลยเพื่อน โอ้แล้วยิงผมไม่ตายด้วยโอ้โหสุดยอดจริงแต่ฮีทโอ้ไม่ไหวครับอันนี้ก็จะฮีนซะหน่อย อ้าวเคลียร์หมดแล้วกะว่าจะเอานี่ลงซะหน่อย งั้นลุยนี่แทนละกัน โอ้ มันมีคนนะ ขึ้นบนดีกว่าครับ ตายครับ reload
I need to reload.
Reload ก่อนนะ
Give me some ammo, lads.
ตาย เย้ยฝั่งนู้นมี ข้างล่างก็มีได้อยู่ มาดิครับเพื่อน สุดยอด MPX มีเปล่าผมรู้ตัวหนึ่งกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแป๊บนึง กระสุนหมดจริงๆเลยตอนนี้หมดแบบศูนย์เลยครับ reload คิวก่อนนะ โอเค โอ้ เข้าก่อนวิ่งตาม คิวอะไรอ่ะโอ้ไม่ตายด้วยหมวกหลุดครับมันคงเล่นไม่ได้แล้วมั้งผมว่า เอาจรวดไปลงเล่นๆตรงนั้นแล้วกันนะ <laughs> มันน่าจะอยู่นะฝั่งนู้นหมดแล้วครับจรวดลงไม่โดนหรือเปล่านะ โดนด้วยนะโอ้โหสุดยอดยังมี enemy hit ด้วยนั่นน่ะ ว้าวคือผมเอาไปลงจุดเกิดเลยนะตรงนั้นน่ะที่ผมลงนะฮะ อ๋อโดนอันนี้แต้มถ้าขึ้นคิวก็มีเสียงละ ข้างบนนั้นมีคนปะ อ้าวมีตัวเดียวโอ้ โอ้หลบไหนไม่ได้เลยครับดูจากแต้มก็เรียบร้อยแล้วครับโอเค วันนี้ก็วันนี้แล้วกันนะสำหรับปืนกระบอกนี้ครับซิกหรือว่า MPX ใช่ไหมถ้าผมเข้าใจถูกนะก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่บอกเลยว่าค่อนข้างดี มากๆนะครับคือในระยะใกล้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งปืนที่แทบจะสู้ได้เกือบทุกกระบอกนะฮะเรียกว่าเทพระยะใกล้มากๆสำหรับ SMG กระบอกนี้นะครับผมโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับสำหรับ World War 3 ก็จะเล่นให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมชอบจริงนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ